จังหวะและลีลาสนุกสนานเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับโปงลางดนตรีพื้นบ้านชาวอีสานเป็นมรดกทางภูมิปัญญาต้นทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดอุบลราชธานี คณะโปงลางสังเงินโดยธินกรอัดไพบูลย์หรืออาจารย์อ้วนคือความภาคภูมิใจของจังหวัดจากการประยุกต์ดนตรีพื้นบ้านให้ร่วมสมัยและฝึกฝนให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจนสามารถไปจัดแสดงได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงอย่างมาก
เดิมทีตั้งแต่ตั้งวงมาตั้งแต่ 2523 นะครับ ปีนั้น เราก็ตั้งวงมาเพื่อ เป็นอัตลักษณ์ของชาวบ้านอุบลราชธานี ความภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเนี่ย เราสามารถปรับประยุกต์ใช้ ในโลกยุคปัจจุบันยุคสมัยใหม่ยุค modern ไหนต่างๆเนี่ยนะโลกาภิวัตน์เนี่ยเราทำไงต้องเอาโลกานุวัตน์ส่วนเนี้ยส่วนที่มันเป็นพื้นบ้านเนี่ย มาดึงไว้เพื่อไม่ให้คนหลงไหลในสื่อที่มันเป็น ความทันสมัยเกินไป
นอกจากอาจารย์อ้วนจะฝึกฝนให้ความรู้ทางด้านดนตรี อาจารย์ยังปลูกฝังให้เด็กทุกคนในวงภาคภูมิใจกับวัฒนธรรมท้องถิ่นและร่วมสืบสานให้โปงลางอยู่คู่กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีและคนไทย
ดนตรีโปงลางหรือดนตรีพื้นบ้านอีสานนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนในพื้นที่แล้วผมก็ชอบศิลปะพื้นบ้านอยู่แล้วครับแล้ว พอมีกิจกรรมหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เข้าร่วมแล้วมันทำให้เราซึมซับศิลปะพื้นบ้านนะครับเป็นของที่ไม่มีวันตายครับเราสามารถสืบต่อถ่ายทอดไปเรื่อยๆครับ เป็นชั่วลูกชั่วหลานก็ได้ครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่ในพื้นที่ของเราและเราก็รักในตรงนี้ด้วยครับผม
และในฐานะที่เป็นโปงลางวงแรกที่ได้รับรางวัลสังเงินเมื่อปีพุทธศักราช 2534 จากสมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทย โปงลางสังเงินจึงเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดอุบลและยังนำความภาคภูมิใจนี้สร้างชื่อเสียงไปถึงต่างประเทศ อนุสรณ์ปรางทองถ่ายภาพ ครินทร์ กมุตโยธิน True4U รายงาน